มาครับผมสนุกด้วยกัน อยู่กับผมเจเดียนายโอน รบกราวบุรีรัมย์ครับ จังหวะนี้ใครไม่สนุกผมสนุกคนเดียว ฝากพิเศษให้ หนุ่มหล่อสาวสวย ทุกคนที่หน้าตาดีฮะ ฝากด้วยแล้วกันครับ ใครที่กำลังมองหารถตู้ VIP Google Car Land and Tour ภูเก็ตครับ ฝากด้วยแล้วกันครับ ท่านใดที่กำลังจะมองหาสถานที่ท่องเที่ยว โซนภาคใต้ติดต่อได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพังงา จังหวัดกระบี่ ย้ำเลยครับผมโซนภาคใต้ ติดต่อทีมงานรถตู้ VIP Google Car Land and Tour ภูเก็ตเด้อ ภายนอกอาจจะเหมือนคันอื่น แต่ภายในโคตรจาม ไฟแสงสีจัดหนักจัดเต็มครับ สนใจติดต่อ 099 4396 แล้วก็ 454 ครับ หรือติดต่อติดตามได้ที่เพจ Facebook ครับผม Google Car Land and Tour ภูเก็ตครับ ไปดูติดตามการบริการครับ ผลงานในการให้บริการ ของทีมงานได้เด้อ มา
Siento el ritmo y el calor de tu cuerpo en mi interior. Esta noche estoy aquí, sabes que voy a por ti. Hoy que el sueño es realidad.
ฝากผมเนอแม่บางประโอนปูไปใหญ่ตา ท่านใดที่กำลังมองหารถตู้บริการ VIP ครับ Google Car Land and Tour ภูเก็ตครับ บอกได้คำเดียวภายในสุดยอด สวยงามกระดำดอน มาจังหวะนี้ใครไม่สนุกผมสนุกคนเดียวครับ ฝากด้วยแล้วกันเด้อ อีกหนึ่งการบริการ รถตู้ VIP บริการงาน VIP งานพรีเมียม ลักชัวรี่ฮะ สนใจรูปแบบไหน